อ่าโอเค จากเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า มุมเนาะที่อาจารย์บอกว่าเราควรจะต้อง เลือกด้วยว่าจะใช้มุมไหนนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกับมุมเวลา integrate แล้วเนี่ย มันต้องผ่านตัว area ที่เรากำลังจะหา ซึ่งไอ้เจ้าตัว quadrant ที่สองเนี่ยมันไม่มีปัญหา quadrant ที่สองมันคือตัวสองพายส่วนสามใช่ไหมคะ ก็คือ ได้ค่ามาเป็นมุมนี้อ่ะแต่ในขณะที่พอเราหาใน quadrant ที่สามเนี่ย ในการหามุมของ quadrant ที่สามมันมีสิทธิ์หาจากมุมติดลบก็ได้ ก็คือจะได้มุมลบสองพายส่วนสามหรือเราจะใช้มุมที่เป็นมุมบวกก็ได้นะคะ ก็คือด้านนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้มุมด้านนี้ก็คือมาจากสองพายลบด้วยสองพายส่วนสามนั่นเอง หรือได้สี่พายส่วนสาม หรือจะใช้พาย บวกไปอีกพายส่วนสามได้สี่พายส่วนสามก็ได้อ่ะซึ่งสองตัวนี้แน่นอนว่าเนื่องจากว่าเราต้องการหา ให้มันผ่าน area และต้องเป็นทิศทางทวนเข็มนาฬิกา หากเราใช้ลบสองพายส่วนสามไปจนถึงสองพายส่วนสามเนี่ย มันจะได้พื้นที่ทางด้านนี้ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการนะคะ เราก็ต้องการจากตัวที่เป็นสองพายส่วนสามเนี่ย ไปจนถึง สี่พายส่วนสามอ่ะก็จะได้ขอบเขตของการ integrate ออกมานะคะ ซึ่งตัวนี้จะเห็นได้ว่ามุมสำคัญมาก เพราะถ้ามุมเราผิด การหาพื้นที่ของเราก็จะผิดไปด้วยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ต้องคอยระมัดระวัง แล้วลองไปดูตัวอย่างเสริมจากตัวที่ในคลิปนะคะ จะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเราควรจะต้องเลือกมุมยังไง อ่ะ พอได้แล้วคราวนี้ก็มาดู integrand ข้างใน อ่ะ เราทำการ integrate เนาะจากสองพายส่วนสามจนถึงสี่พายส่วนสามส่วน integrand ข้างใน เวลาดู integrand เนี่ย เราจะต้องอ่าใช้ตัวเส้น เส้นตรงก็ได้นะคะ ลากจากจุดขั้ววิ่งออกไปนะ วิ่งปื๊ดออกไป จะเห็นได้ว่าเราจะเจอสีแดงก่อนใช่ป่ะ เจอเส้นโค้งสีแดงก่อน แล้วค่อยเจอเส้นโค้งสีน้ำเงิน ในการใส่ integrand เราจะต้องเอาตัวที่อยู่ไกลสุดจากจุดขั้วมากสุดก็คือสีน้ำเงิน ใส่ก่อนนะคะ แล้วค่อยลบกับ ตัวที่อยู่ด้านในหรือใกล้จุดขั้วมากกว่าก็คือเส้นสีแดงอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้ integrand ออกมาเป็นอันนี้ อาร์ สอง คือเส้นสีน้ำเงินนะคะ อาร์ สอง ยกกำลังสองลบกับ อาร์ หนึ่ง ก็คือเส้นสีแดงยกกำลังสอง อ่ะเสร็จแล้วเราก็ จัดการ สองตัวนี้นะคะ กระจายก่อนเลยนะ เนี่ยตัวแรกก็หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเนาะได้หน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลังก็คือสี่ สอง แปด แปด สอง สิบหกเนาะลบสิบหก cos theta แล้วก็บวกด้วยหลังยกกำลังสอง อ่ะ เช่นเดียวกันนะคะเทอมที่สองก็กระจายตัว กำลังสองสมบูรณ์ตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ ก็ได้มาเป็นหน้ากำลังสองตรงนี้สามสิบหกเนาะ ลบบวกสองหน้าหลังก็เป็นยี่สิบสี่ cos เซตาแล้วก็บวกด้วยหลังยกกำลังสอง อ่ะเสร็จแล้วเราค่อย จัดการรวบนะคะซึ่งตัวหนึ่งที่ตัดได้เลยแน่ๆก็คือ สี่ cos กำลังสองเนาะ อ่าสองเทอมนี้นะคะมันลบกันเพราะฉะนั้นตรงนี้กำจัดได้ก่อนเลย เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะเหลือสิบหก ลบสามสิบหกก็คือลบยี่สิบ ลบสิบหก cos เซตาอันนี้มีเครื่องหมายลบด้วยนะลบอีกยี่สิบสี่ cos เซตาเพราะฉะนั้นเป็นลบสี่สิบ cos เซตา d เซตา อ่าคราวนี้เราก็ integrate เลยง่ายมากปึ้ง อ่า ตรงนี้นะคะพอเรา integrate ลบเอ่อตัวลบยี่สิบกับลบสี่สิบอันนี้ไม่เกี่ยวนะตรงนี้รู้สึกอาจารย์ลืมตัดออกอ่าลบยี่สิบกับลบสี่สิบเนี่ยจะเห็นเห็นว่าเราสามารถดึงสองเป็นตัวร่วมเนาะ จากตรงนี้นะคะแล้วออกมาตัดกับ สองตรงนี้ได้ก็จะเหลือแค่ลบสิบแล้วก็ลบยี่สิบ cos เซตานะคะ อ่ะคราวนี้เราก็ ทำการ integrate อ่ะจากลบสิบ d เซตาก็เป็นลบสิบเซตานะคะ integrate ลบยี่สิบ cos เซตา integrate cos ได้ sin เพราะฉะนั้นได้ลบยี่สิบ sin เซตา คราวนี้ก็จะเหลือ แทนค่านะคะแต่ก่อนแทนค่าจะเห็นได้ว่าเออตัวเลขเนาะ ลบยี่สิบกับลบสิบเนี่ยมันสามารถที่จะดึงตัวร่วมออกมาเพื่อให้ตอนคำนวณมันจะได้ไม่ตัวเลขเยอะเกินไปนะคะเราก็ดึงลบสิบออกมาก่อน อ่าเสร็จแล้วก็จะเหลือแค่ เซตา บวกกับสองไซน์เซตา แทนค่าเซตาเข้าไปด้วย สี่พายส่วนสาม อืม ก็จะได้ สี่พายส่วนสามนะคะบวกกับ สองไซน์สี่พายส่วนสามลบสิบเนี่ยเอาออกไปอยู่ข้างนอกเลยนะเอาไว้ข้างหน้าเลย แล้วค่อยลบกับแทนด้วย สองพายส่วนสาม แทนตรงนี้ค่ะแทนตรงนี้ เราก็จะได้ลบสองพายส่วนสามแล้วก็บวกอีก สองไซน์สองพายส่วนสามนะคะ อ่าตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆจัดการกำจัดโดยจัดการตัวนี้ก่อนสี่พายส่วนสามเนี่ยกับลบสองพายส่วนสามเนาะลบกันก็จะเหลือ สองพายส่วนสาม อ่าได้เป็นตัวนี้นะคะ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้เนาะไซน์สี่พายส่วนสามเราก็ทำการแทนค่าได้นะคะซึ่งในการแทนค่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนนะแต่คราวนี้อาจารย์ก็ทบทวนให้วิธีการถ้าเป็นสำหรับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะชอบใช้ว่าสี่พายส่วนสาม มันอยู่ใน quadrant ที่สามนะคะเพราะฉะนั้นสี่พายส่วนสามสามารถเปลี่ยนเป็นพายแล้วบวกกับพายส่วนสามได้ เสร็จแล้วเราก็ใช้สมบัติของตรีโกณเนาะ ไซน์ของพายบวกพายส่วนสามเนี่ยมันจะได้ไซน์พายส่วนสามแต่ไซน์ใน quadrant ที่สามมันติดลบเพราะฉะนั้นเป็นลบ แล้วก็สองคือตัวเดิมจากข้างบนนะคะแล้วตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไซน์พายส่วนสาม อ่าในขณะที่อีกตัวหนึ่งที่เป็น สองไซน์สองพายส่วนสาม ไซน์สองพายส่วนสามมันอยู่ใน quadrant ที่สองอาจารย์สามารถเปลี่ยน สองพายส่วนสามเป็นพายลบพายส่วนสามได้อ่าแล้วก็ข้ามมุมไปใช้พายส่วนสามเนาะเหมือนที่เราเคยเรียนตอนชั้นมัธยมนะคะ แล้วเราก็จะได้ว่าไซน์ใน quadrant ที่สองเนี่ยมันมีค่าเป็นบวกเพราะฉะนั้นก็จะได้ไซน์ของพายส่วนสามอ่าแต่บวกเจอลบข้างหน้าตรงนี้ก็จะกลายเป็น ลบ สองไซน์พายส่วนสาม ขั้นสุดท้ายก็เหลือแค่แทนค่านะคะตรงนี้ สองไซน์พายส่วนสามลบอีกสองไซน์พายส่วนสามก็เป็นลบสี่ไซน์พายส่วนสาม ซึ่งไซน์พายส่วนสามก็คือรูทสามส่วนสองนั่นเอง เราก็ จัดการเอาสอง ตัดกับสี่อ่าเรียบร้อยนะคะก็จะได้คำตอบสุดท้ายเลยเนี่ยอยู่ในรูปของตัวนี้ซึ่งไม่สามารถที่จะตัดหรือลดทอนอะไรได้แล้วเนาะเราก็ตอบคาไว้แบบนี้ได้เลยนะคะซึ่งถ้าคิดเป็นตัวเลขมันก็จะออกมาประมาณสิบสามกว่าๆหรือไงเนี่ยประมาณเนี้ยนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะ ไปค่อยๆลองทำซ้ำนะตามที่อาจารย์สอนได้นะคะแล้วก็ ไปลองดูตัวอย่างใน คลิปนะคะที่โพสต์เอาไว้ตัวนั้นก็จะเป็น ตัวอย่างที่ตรงกับในเอกสารการเรียนของพวกเรานะคะแล้วก็ดูตัวเนี้ยข้อเนี้ยเสริมเข้าไปด้วยก็จะช่วยได้ โอเคเนาะ อ่าเพราะฉะนั้น จากตรงนี้นะคะเราก็จะ จบในส่วนของตัวเรื่องพิกัดเชิงขั้วนะคะพวกเราก็ลองค่อยๆทบทวนดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาที่ จะสอบในระบบก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งอีกทีหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยววันพฤหัสที่จะเรียนเนี่ยอาจารย์จะขึ้นอินทิกรัลสองชั้นนะคะจะขอจบตัวเชิงขั้วเพราะเนื้อหาของเชิงขั้วเนี่ยก็จะประมาณนี้หลักๆก็คือหาจุดตัดได้นะคะแล้วก็หา ขอบเขตของการอินทิเกรตเนาะแล้วก็หาพื้นที่ออกมานะคะซึ่งก็จะมีตัวอย่างอีกหลากหลายรูปแบบอยู่ในคลิป อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย เราจะมาเรียนตัวที่เป็น อินทิกรัลสองชั้นกันนะคะ ตรงนี้อาจจะยังไม่มีคลิปออกมาเนาะ เพราะรู้สึกว่ากำหนดการจะโพสต์คลิปประมาณช่วงต้นเดือนเมษา ของเรานี่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าน่าจะสอนก่อนที่คลิปจะออก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มสอนในตัว detail ให้นะคะ อ่ะ ไหนมีใคร